ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไปหาเหมาแผง มนต์สิทธิ์ โชว์ลอตเตอรี่ แจก สาม ตัวตรง เลขที่ชอบ ให้แนวทางไปก่อน แต่โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ทำงานเหงื่อแตกเท่านั้นที่จะได้เงินมาใช้ ใกล้ถึงวันหวยออกทีไร ต้องออกมาให้เลขเด็ดแฟนๆ ได้เอาไปตามลุ้นกัน สำหรับลูกทุ่งเจ้าพ่อใบ้หวย มนต์สิทธิ์คำสร้อย หลังหลายงวดที่ก่อนหน้านี้ รับทรัพย์ถูกลอตเตอรี่มาเต็มๆ ก่อนหน้านี้งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า ภายหลังการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มนต์สิทธิ์คำสร้อย ได้โพสต์โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลอีกครั้ง โดยระบุข้อความว่า ซื้อถือเต็มไม้เต็มมือ เป็นปึกๆ ถูก ห้าสาม ใบเดียว คุ้มไหม คิดดูแล้วกัน งวดนี้หมดไป เก้าพันหกร้อย จะเป็นลม ล่าสุดมนต์สิทธิ์ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ลุ้นรางวัลงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า พร้อมแคปชั่นว่า งวดนี้ สิบหก สิงหา ผมซื้อเบาๆ ใกล้หวยออก อาจไปหาเหมาแผง ตอนนี้เอาแนวทางไปก่อนนะครับ แฟนๆ เลขที่ชอบ หนึ่งสี่หก สี่สามศูนย์ สี่สองเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ทำงานเหงื่อแตกเท่านั้นที่จะได้เงินมาใช้จ่าย สาธุ เจริญพร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ